สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของมาร์คครับ นั่นคือรายการมาร์ครถด่วนนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับมาร์คก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการหลักแล้วมีน้องนุ่นนะครับ <laughs> แต่งตัวอะไรของมาเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่มาร์ค
<laughs> อันนี้ก็เป็นธีมตามเทรนด์อันนี้ธีมอะไรเนี่ย
ตามเทรนไง อินหนังไงธี่หยดไง
ธี่หยด
ใช่แต่เราที่รถ
ธี่หยด ที่รถ
ใช
อะไรขอ่งหมูเนี่ยโอเคครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ วันนี้เรามาในธีมฮาโลวีนเนาะแล้วก็ธีมธี่หยดด้วยกำลังจะเข้ามาถึง่วันที่
ใช่แล้ว ใช
31 ตุลาคมนี้นะครับแล้วเราก็มาพร้อมกับรายการใหม่รายการมาร์ครถด่วน ซึ่งเป็นรายการที่เราจะมาถกเถียงวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ซึ่งวันนี้หัวข้อหลักๆเราเลยก็คือเป็น10กฎจราจรนะครับในทั่วโลกเลยนะครับแปลกๆ10กฎนี้ในแต่ละประเทศเรามาลองดูกันครับน้องนุ่น
เรามาเริ่มที่ประเทศไหนก่อนดี
ใช่อย่างกฎข้อแรกนะครับเป็นประเทศของสิงคโปร์ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ที่เป็นลอดช่องปะ
ที่เป็นลอดช่องไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
อันนั้นมันขนมแต่อันนี้หมายถึงกฎระเบียบการใช้บนท้องถนน ข้อที่ 8 ก็คือเขาจะบังคับเลยนะว่ารถต้องจอดอย่างน้อย50 เมตร จากทางม้าลาย
โอ้โห50 เมตรเลยเหรอพี่มาร์ค
ตอนแรกอ่านก็ว่าเอ๊ะมันก็ไม่แปลกนี่หว่า เพราะว่าคนดีๆที่ไหนจะไปจอดทางม้าลายคนมันก็เดินข้ามไม่ได้สิ
เขาเผื่อเป็ดหรือเปล่า
ใช่แต่อันเนี้ย50 เมตรถูกต้อง <laughs> เพื่อเป็ดหรือเปล่า 50 เมตรนี่จอดรถรวมๆรถคันหนึ่งอยู่ประมาณ 6-7 เมตรถึงหรือเปล่าไม่น่าถึงน่าจะประมาณสัก 4 เมตรอะเต็มที่
ก็ เต็มที่ก็คือแบบสิบยี่สิบ
รถ 10 คันนะครับต้องเว้นทิ้งไว้จากสิงคโปร์อันนี้กฎหมายนี้ใช้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าในเว็บไซต์เขียนมาเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเห็นหรือว่าเคยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์
20 คัน อืม ช่วย
ลองช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันจริงไหมเพราะว่าอันนี้ถือว่าแปลกนะเว้นห่าง50
ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าจริงไหม
เมตรเนี่ยไกลมากๆเลยนะครับ
ไอตอนแรกเรานึกว่าห้าแบบ50 เมตรนี่คือแบบ50 10 เซนแต่จริงๆนิดเดียวแต่ที่ไหนได้50เมตร
คือนิดเดียวเว้นไว้หน่อยเดียว เพราะว่าเอาตรงๆอย่างคนไทยเนี่ยทุกวันนี้เนาะก็รถมอเตอร์ไซค์เอ่ยก็จอดบนทางม้าลาย
จอดชิดกันอยู่แล้ว
ใช่ก็จอดชิดหรือก็จอดทับบนเส้นทางม้าลายเลยข้อที่2นะครับอยู่อันนี้อยู่ที่รัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกานะครับ
ใช่ สหรัฐนะคะทุก
ใช่ห้ามขี่อูฐบนทางหลวง
อุ๊ย ห้ามขี่
<laughs> ห้ามขี่อูฐบนทางหลวงเราประเทศไทยไม่เจออูฐอยู่แล้ว
เราไม่เจอแต่เรามีขี่ม้า
เรามีขี่ม้า
ขี่ม้าขี่ช้าง
ขี่ช้างใช่มีขี่วัวขี่ควายก็มีเพราะว่าเนื่องด้วยตั้งแต่ปี
แล้ว เพราะว่า
1800 นะครับที่ผมหาข้อมูลมาสิ่งของต่างๆพวกตามทะเลทรายตามอะไรอ่ะจำเป็นต้องพึ่งอูฐ
ใช่เพราะว่ามันไกล
ใช่มันไกลแล้วมันเป็นทะเลทรายซึ่งอูฐเขามีความถึกทนต่อเรื่องของความร้อนความกระหายน้ำอยู่แล้วแต่ณปัจจุบันต้องบอกว่าพอบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับมีท้องถนนมีเส้นทางอะไรที่มันใหม่ขึ้นใช่แต่ว่าอูฐยังคงอยู่เขาเลยจำเป็นจะต้องมี
เพราะ ใช่ มีรถ อูฐยังอยู่ยังอยู่ อนุรักษ์อูฐ
อนุรักษ์อูฐด้วยแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
อย่างนี้นี่เองนะคะ
ก็เลยยังมีการใช้กฎระเบียบนี้อยู่ถึงทุกวันนี้
เขาสงสารสัตว์
เขาสงสารสัตว์แต่ก็ถือว่าเป็นการออกกฎมาได้ดีนะครับเพราะประเทศไทยยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มีอูฐ
ไม่ใช่อูฐผมก็ไม่มั่นใจกันในประเทศไทยมีไหมน้องนุ่น
มัน
อย่างถ้าสมมติ
ไม่นะทุกวันนี้ก็ยังเห็นใช้ช้างลากซุงอยู่เลยนะ
ทุกวันนี้ใครเคยเห็นช้างลากซุงบนท้องถนนบ้างเนี่ยไม่น่ามีนะ
ต่อไปเป็นอะไรคะพี่มาร์ค
อ่ะต่อไปยังอยู่ในอเมริกาอยู่นะแต่ว่าเปลี่ยนรัฐบ้างตอนนี้เราอยู่ที่รัฐ阿拉สกาเคยได้ยินไหม
อเมริกา ปู
ไม่ใช่ปูรัฐ
อ๋อแล้ว
อันนี้มันก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่หนาวมากกฎอันนี้ก็ตลกตลกแต่มันก็เป็นสมความเป็นจริงนั่นคือเขาห้ามนำสุนัขไว้บนหลังคารถ
อ้าวแต่ว่าประเทศไทยมีนะ
<laughs> เดี๋ยว
มีแมวกับหมาขึ้นไปอยู่บนหลังคานะ
แต่ตลกตรงที่ว่า คนดีๆจะเอาหมาเอาแมวไว้บนหลังคาทำไมทำไมไม่เอาไว้ในรถหรือหลังกระบะ
แล้วแต่ประเทศไทยอะทุกวันเนี้ยหมาแมวแอบขึ้นไปบนหลังคารถนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่ะแอบขึ้นแต่ว่ารถจอดอยู่หรือเปล่า
เออก็อาจจะเป็นได้
เออก็จริงเนาะแต่ว่าอะไรที่มันแปลกอะไรที่มันตั้งกฎมันแปลว่าอะไรมันแปลว่า
แปลว่าไม่มีคนทำ
มันต้องมีคนทำซึ่งไอ้คนที่ทำก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่เอาสุนัขไปไว้บนหลังคารถเนาะแปลก
คิดยังไง อืมเขาอาจจะทำแบบเป็นกรงให้ข้างบนหรือเปล่า
ก็ไม่แน่เราก็ไม่รู้แต่ว่าคือที่แน่ๆห้ามเอาสุนัขไว้บนหลังคารถนะครับ
ก็ไม่แน่ โอเคค่ะต่อมา
อ่ะ ต่อมาเลยนะครับรอบนี้เราไปอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียบ้าง
โอ
น้องนุ่นเคย้ไปไหม
ไม่เคยเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกันเนาะอันนี้กฎระเบียบคือห้ามผู้หญิงขับรถยนต์
อ้าวถ้าอย่างหนูก็ขับไม่ได้ดิ
ไม่ได้ในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องของศาสนาและวัฒนธรรมของประเทศเขา
ต้องบอกว่าสมัยก่อน อืม
นั่นคือเหมือนเขาต้องการให้สิทธิผู้หญิงอะไม่ได้มีอิสระในประเทศมาก
แต่ตอนนี้
ใช่ในอิสระในหน้าที่ในการทำอะไรต่างๆนะครับเขาก็เลยจำกัดไว้ไม่ให้ผู้หญิงอะขับรถในสมัยก่อนกลัวว่าผู้หญิงจะหนีแล้วมีอิสระแล้วจะหนีออกไปเหมือนเขากดผู้หญิงเอาไว้แต่ณปัจจุบันครับเขาได้เปลี่ยนแปลงกฎหมายแล้วนะซึ่งผู้หญิงสามารถขับได้แล้วก็มีการออกใบขับขี่ได้แล้วต่อมาครับเราไปอยู่ในโซนของทวีปเขาเรียกว่าอะไรนะตอนแรกอยู่อเมริกาแล้วอยู่เอเชียแล้ว
ใช่ อ๋อ ใช่อยู่อเมริกาเอเชียและ
เหลือยุโรป
ยุโรปมา
อ่ะต่อมาเป็นประเทศเยอรมนีนะครับใกล้บ้านเรานี่เองขับไป
เยอรมัน
500-600 ชั่วโมงน่าจะถึง
จะขับทำไมมันไม่นั่งเครื่องบินไป
อ่ะเรานั่งรอบนี้เรานั่งเครื่องบินไป12ชั่วโมงครับประเทศเยอรมนีนะครับห้ามน้ำมันหมดกลางทางน้ำมันหมดในไทยไม่เป็นไร
อ่า ไม่เป็นไรแต่ของเขาคือไม่ได้
ข้างทางได้ ของเขาไม่ได้เนื่องด้วยอะไรครับเพราะว่าผมเคยมีความรู้เรื่องหนึ่งก็คือเวลาอยู่ในโซนยุโรปเนี่ยเป็นประเทศที่ขับรถกันความเร็วไม่ต่ำกว่า200
อืม ก็คือขับเร็ว
ขับกันเร็วมากนะครับด้วยตัวคุณภาพของรถเขาถนนเขาทุกอย่างเขากฎระเบียบคือทุกคนอ่ะขับไม่ต่ำกว่า100 200บนท้องถนนหมด
อย่างนี้
พวกที่ขับช้าๆนี่ถือว่าผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่ขับขี่บนท้องถนนเขาก็เลยจำเป็นจะต้องบังคับว่าถ้ารถคุณน้ำมันหมดคุณผิดกฎหมายเลย
อ้าว แสดงว่าถ้าประเทศไทยนี่คือห้ามขับเร็วแต่ถ้าไปที่นู่นคือห้ามขับช้า
ให้ ใช่ ห้ามขับช้าด้วยแล้วก็ห้ามน้ำมันหมดด้วยเพราะว่ามันก็จะเสี่ยงต่อคนที่เขาขับเร็วแล้วเบรกไม่ทัน
อืม ห้ามน้ำมันหมดด้วย
เกิดอันตรายนะครับ
อืม แล้วคุณเห็นว่าน้ำมันเหลือครึ่งถังปุ๊บคุณรีบเติมเลย
ใช่แต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
มันเป็นเรื่องดี
เนาะไม่เป็นภาระคนอื่นด้วย
ใช่แล้ว
นะครับมาในต่อไปครับข้อที่7นั่นคือประเทศฝรั่งเศสเรายังอยู่ในที่โซนยุโรปอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยครับทุกคนต้องมี
เครื่องวัด
เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ในรถต้องมี
แอลกอฮอล์ ต้องมีเพราะว่ามันดีนะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าเวลาเห็นปะประเทศไทยอ่ะเมาแล้วขับเราก็จะโดนปรับใช่ไหม
เมาแล้วขับแล้วโดนปรับใช่
ดังนั้นถ้าเรามีเครื่องอยู่ในรถอ่ะ เราก็จะมั่นใจว่าเราจะไม่โดนปรับไง
จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรอะตัวมันเองนี่แหละ <laughs> ประเทศยุโรปเป็นประเทศโซนทวีปที่ค่อนข้างหนาว
อ๋อ
คนที่นั่นส่วนมากจะไม่ค่อยดื่มน้ำก็คือเบียร์ก็เหมือนกับพวกแอลกอฮอล์ต่างๆก็เหมือนกับเครื่องที่ช่วยให้เราร่างกายอบอุ่นเนาะแต่ว่าทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เลยต้องแลกมากับความปลอดภัยก็คือถ้าดื่มแล้วต้องไม่ขับ
เขาจะดื่มแอลกอฮอล์ ดีเลย
ก็ถูกต้องก็เลยต้องมีเครื่องตรวจ
ใช่ ถูกต้องอันนี้ก็ถูกต้อง
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วนอกเหนือจากเครื่องตรวจมันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆที่เอาไว้เผื่อฉุกเฉินอย่างเช่นสมมติรถเสียเนี่ยเขาก็จะมีพวกตา เหมือนแบบอุปกรณ์ที่เอาเหมือนกรวยตั้งไว้เพื่อให้ระวังไว้นะตรงนี้มีรถจอดเสียอยู่ ซึ่งในอุปกรณ์พวกนี้ก็ต้องมีในรถเหมือนกัน เนาะก็ถือว่าเป็นกฎระเบียบที่แปลกแต่ว่าก็แลกมาพร้อมกับความปลอดภัย
ถูกต้องค่ะ
นะครับต่อมากลับมาอยู่ที่อเมริกากันบ้าง
อเมริกาเหมือนเดิม
สหรัฐอเมริกายังคงอยู่นะครับอยู่ที่กฎข้อที่8นะครับเป็นของรัฐฮาวายอันนี้กลับมาเรื่องสุนัขครับห้ามสุนัขนั่งเบาะคนขับ
เดี๋ยวนี้สุนัขขับรถได้ด้วยเหรอ
มีนะเคยเห็นคลิปไหมที่คนไทยที่เขาช่วงหนึ่งเป็นคนขับปล่อยพวงมาลัยนั่งเล่นกับหมาแล้วอยู่อีกช่วงหนึ่งใช่กลายเป็นว่าคนขับนั่งหลับแล้วให้หมาขับแทน
แล้วก็หมาขับ
<laughs> ก็มีนะแต่จริงๆแล้วผมจะบอกผมเองก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เวลาขับรถมือหนึ่งอุ้มน้องหมามือหนึ่งขับพวงจับพวงมาลัยซึ่งมันก็เราฝึกมามันก็พอได้อยู่แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือมีอะไรฉุกเฉินเนี่ยมันอันตราย
เอ๊ะ ใช่ ใช่ มันอันตรายแล้วโดยเฉพาะที่พี่มาก็เลี้ยงหมาพันธุ์เล็กเนาะสุนัขพันธุ์เล็ก
ใช่ ใช่ครับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตของสัตว์น้อยๆของเรา
ใช่แล้ว
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎที่ไม่ได้แปลกอะไรมากมายเนาะแต่ว่าก็ตลกดีเพราะว่าบางอย่างคนไทยบางคนก็เอามาอุ้มไว้อะไรบ้างเนาะข้อที่ 9 นะครับ
ก็ ก็ควร ใช่ต่อมาข้อที่เก้า
รอบนี้เรายังกลับไปที่โซนยุโรปนะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาห้ามล้างรถภายในบ้าน
เพราะว่าบ้านจะเปียก
ไม่ใช่
อ้าว
เหตุผลที่เขาห้ามล้างรถในบ้านนั่นก็คือเพราะว่าเขากลัวเรื่องของความสะอาด
อื
นะครับบริเวณนั้นว่าเดี๋ยวจะมีสารเคมีมีขี้ฝุ่นขี้ดินอะไรไปรบกวนสภาพแวดล้อมหรือเพื่อนบ้านนั่นเอง
ม ใช่ แล้วก็คือสวิตเขาเป็นเมืองที่แบบว่ารักสะอาดอยู่แล้ว
ใช่เป็นเมืองที่ค่อนข้างสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่จะมีรถที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับและอยากจะล้างรถอยากจะดูแลรถก็ต้องไปเข้าที่ศูนย์บริการ
สะอาดสะอ้าน ไปที่ car care นะคะ
ไปที่ car care นั่นเองในข้อสุดท้ายครับเรารอบนี้ไปอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้กันบ้างกฎข้อนี้นะครับของที่แอฟริกาใต้ก็คือห้ามลงจากรถเมื่อรถเสีย
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวซ่อมเองแล้วช่างจะไม่มีเงินแบบช่างจะไม่เกิดรายได้ <laughs> ไม่ใช่นะครับ
เอา
จริงๆแล้วเหตุผลก็คือประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยค่อนข้างมีอาชญากรรมเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นการจี้การปล้นหรือการฆาตกรรม
จี้แบบนี้ปะ
ไม่ใช่อันนี้บ้าจี้จริงถ้าจี้แล้วเดี๋ยวศอกจะเสยหน้าเอาก็คือด้วยความที่เขาป้องกันความปลอดภัยของผู้โดยสารก็คือเขาให้เน้นก็คือให้ถ้าเกิดรถเสียรถดับให้โทรหาเจ้าหน้าที่หรือคนที่จะเข้ามาดูแลเราแต่ว่าให้ล็อกรถอยู่บนรถ
เอาเอย อ๋อ อ๋อ อืม อืม แนะนำให้แบบโทรหาประกัน
ใช่
มีประกันก็โทรหาประกันโทรหาช่าง
ใช่แล้วให้รออยู่บนรถห้ามลงมาไม่งั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีอาชญากรรมเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่คุ้ม
ใช่ มันจะอันตรายเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึง
ใช่ ใช่ครับในประเทศแอฟริกาใต้ก็ค่อนข้างน่ากลัวนี่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยไปท่องเที่ยวหรือเคยไปอยู่ประเทศไหนแล้วกฎระเบียบที่ผมพูดขึ้นมามันจริงหรือไม่จริงหรือมีประเทศไหนที่มันแปลกกว่านี้
ใช่ ประมาณนี้ ก็คอมเมนต์มา
คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะไปเที่ยวในอนาคตในประเทศที่ผมแจ้งนะเพราะว่าในแต่ละประเทศก็มีความสวยงามมีวัฒนธรรมที่น่า
ใช่ ที่น่า
แบบเข้าไป สัมผัส
ใช่แบบมีวัฒนธรรมที่เราอยากจะเข้าไปสัมผัสแล้วก็อยากไปเรียนรู้
ใช่ ใช่ครับซึ่งเราควรที่จะศึกษากฎหมายก่อนที่จะเข้าไป
ซึ่ง ใช่แล้ว
นะครับสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะได้หัวข้อใหม่ๆในอาทิตย์หน้าในหัวข้ออะไรที่มันแปลกตลกหรือว่าช่วงไหนที่อยากได้ความรู้อะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ส่ง inbox เข้ามาได้อยากได้ธีมอะไรเดี๋ยวน้องนุ่นแต่งผมไม่แต่งนะ
ใช่
<laughs> อ่ะโอเคงั้นสำหรับวันนี้มาร์คและน้องนุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ